بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้นะครับมีหัวข้อว่าบาบุสติฮบาบิตตะอูซิมินอาซาบิลกับรินะครับนั่นก็คือเรื่องที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นส่งเสริมให้เรานั้นขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจากการถูกลงโทษในหลุมฝังศพนะครับมีหะดีษจากท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาท่านได้เล่าบอกว่า มีผู้หญิงชราสองคนนะครับซึ่งหญิงชราสองคนเนี่ยเป็น คนยิวนะครับได้เข้ามาหาฉันนะครับที่นครมะดีนะห์ และหญิงชราคนยิวสองคนเนี่ยก็กล่าวกับฉันบอกว่าอินนะอะฮลัลกุบูริยุอัซซะบูนะฟีกุบูริฮิมนะครับ หญิงชราสองคนบอกกับฉันบอกว่าชาวกูโบร์หรือคนที่ตายไปแล้วที่ถูกฝังในหลุมฝังศพนั้นพวกเขาต่างถูกลงโทษในขณะที่พวกเขาอยู่ในหลุมฝังศพ แต่หญิงอาอิชะห์บอกว่าฟะกัซซับตุฮุมาวะลัมอุนอิมอันอุศดดิกะฮุมาท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่าฉันก็ปฏิเสธสิ่งที่คนสองคนนั้นพูดเพราะฉันเนี่ย ยังไม่เชื่อ ไม่เชื่อในสิ่งที่คนยิวสองคนนั้นพูดเช่นนั้นฟะคอรญะตาหญิงสองคนก็เดินออกไปนะครับวะดะคอละอะลัยยันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะกุลตุละยารอซูลัลลอฮ์อินนะอะญูซัยนิวะซะกัรตุละฮูพอท่านรอซูลเข้ามาหาฉันฉันก็ถามท่านรอซูลเลยว่าท่านรอซูลคะเมื่อครู่เนี่ยมีหญิงคนยิวสองคนเข้ากล่าวกับฉันเช่นเมื่อสักครู่นี้ก็ได้เรื่องเล่าเรื่องให้ฟังท่านรอซูลได้ยินเช่นนั้นก็กล่าวขึ้นบอกว่าซอดะกอตาผู้หญิงสองคนนะพูดจริงแล้วอินนะฮุมยุอัซซะบูนะอาซาบันตัสมะอุฮุนบะฮาอิมุกุลลุฮาท่านรอซูลบอกว่าคนที่ถูกลงโทษในหลุมฝังศพนั้นเมื่อพวกเขาถูกลงโทษพวกเขาจะกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดจนกระทั่งว่าสัตว์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาสร้างขึ้นมาเนี่ยที่มีชีวิตอยู่บนหน้าแผ่นดินเนี่ยต่างได้ยินเสียงกรีดร้องของชาวกูโบที่ถูกลงโทษฟะมารออัยตุฮุบะอดุฟีศอลาตินอิลลาตะอวะดะมินอาซาบิลกับริท่านหญิงอาอิชะห์บอกว่าและหลังจากนั้นนะครับและหลังจากนั้นฉันเห็นว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเวลาที่ท่านรอซูลละหมาดนั้นในตอนท้ายท่านรอซูลจะทำการขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากการถูกลงโทษในหลุมฝังศพนะครับมีหะดีษอีกบทหนึ่งพี่น้อง เป็นหะดีษของท่านหญิงอาอิชะห์เช่นกันท่านหญิงอาอิชะห์ได้เล่าบอกว่าอันนะรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะยะดะอูฟิศศอลาติท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจะขอดุอาในละหมาดพี่น้องฟังให้ดีนะจะขอดุอา ในละหมาดมักจะขอดุอาในละหมาดขอว่าอะไรพี่น้องอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินอาซาบิลกับรีโอ้อัลลอฮ์แท้ที่จริงข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากการถูกลงโทษในหลุมฝังศพวะอะอูซุบิกะมินฟิตนะตินมะซีฮิดดัจญาลและขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากฟิตนะห์จากดัจญาลวะอะอูซุบิกะมินฟิตนะตินมะฮยาวะฟิตนะตินมะมาตและขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากฟิตนะห์ในขณะที่มีชีวิตอยู่และฟิตนะห์เมื่อความตายมาถึงอัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินัลมะซะมะวัลมัฆรอมนะครับโอ้อัลลอฮ์แท้ที่จริงข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระองค์มินัลมะซะมิวัลมัฆรอมขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้พ้นจากความผิด ขอความคุ้มครองให้พ้นจากการกระทำความผิดวัลมัฆรอมและให้พ้นจากการเป็นหนี้ ให้พ้นจากการเป็นหนี้ฟะกาละละฮุกาอิลจึงมีคนกล่าวขึ้นบอกว่ามาอักซะรมาตัสตะอีดุมินัลมัฆรอมทำไมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้ขอความคุ้มครองเนี่ยให้พ้นจากการเป็นหนี้มากเหลือเกินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวขึ้นบอกว่าอินนัรรจุละอิซากะริมะฮัดดะซะฟะกะซะวะวะอะดะฟะอัคละฟนะครับผู้ชายคนนั้นถามท่านรอซูลว่าทำไมถึงต้องขอมากขนาดนั้นท่านรอซูลจึงกล่าวบอกว่าพอแท้ที่จริงเวลาที่คนคนหนึ่งเป็นหนี้นะครับเป็นหนี้ฮัดดะซะเมื่อเขาพูดฟะกะซะเขาจะโกหกใช่ไหมวะวะอะดะเมื่อเขาสัญญาฟะอัคลัฟเขาก็จะผิดสัญญาเป็นตรงไหนพี่น้องเวลาที่ไปยืมหนี้เขาไปยืมเงินเขานะบอกว่าเดี๋ยวใช้วันนั้นเดี๋ยวใช้วันนี้พอถึงเวลาก็โกหกไม่ได้ไม่ได้ทำตามในสิ่งที่พูดเอาไว้และบิดพลิ้วสัญญาในสิ่งที่เคยสัญญากับเจ้าหนี้เอาไว้ฉะนั้นนี่เป็นสองสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนพวกเราไว้ในหะดีษสองบทนี้คือหลายสิ่งนะครับสอนไว้ในหะดีษทั้งสองบทนี้ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับในหะดีษก่อนหน้านี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนให้พวกเรารู้ว่าการลงโทษในหลุมฝังศพนั้นมีจริงไหมพี่น้องมีจริงฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงสอนให้เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺตะอาลาให้พ้นจากการถูกลงโทษในหลุมฝังศพซึ่งการถูกลงโทษในหลุมฝังศพเนี่ยเมื่อไหร่พี่น้องหลังจากที่เราเนี่ยตายไปแล้วใช่ไหมครับเวลาที่เราถูก ฝังอยู่ในหลุมอยู่ในกุโบร์เนี่ยหลังจากที่เราตายไปแล้ว นับตั้งแต่เวลาที่เราตายจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์นั่นแหละหากว่าความผิดเนี่ยมากขนาดนั้นคนก็จะถูกลงโทษจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์แต่ถ้าหากว่าความผิดเนี่ยไม่มากนะครับก็จะถูกลงโทษตามปริมาณของความผิดและต่อจากนั้นก็จะได้รับการหยุดพักจากการลงโทษนะครับซึ่งการถูกลงโทษในที่นี้นั้นถูกลงโทษทั้งใครพี่น้องผู้บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาก็ถูกลงโทษบรรดาผู้ศรัทธาที่มีความผิดก็ถูกลงโทษ ประการถัดมาการถูกลงโทษในหลุมฝังศพนั้น นะครับการถูกลงโทษในหลุมฝังศพนั้นอาจจะได้รับการถูกลงโทษที่เป็น ไฟ ใช่ไหมครับอาจจะได้รับการถูกลงโทษด้วยกับไฟทั้งๆที่ยังไม่ถึงวันกิยามะห์แต่จะได้รับการถูกลงโทษด้วยกับไฟนรกในขณะที่นอนอยู่หลุมฝังศพนะครับสองอาจจะถูกลงโทษด้วยกับการถูกทุบนะครับโดยมาลาอิกะห์ถูกทุบใช่ไหมครับโดยกับค้อนเหล็กหรือถูกลงโทษด้วยกับการถูกสัตว์มีพิษกัดนะครับหรือถูกลงโทษด้วยกับการที่กูโบเนี่ยบีบหรือถูกลงโทษตามความผิดที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยฝันแล้วก็ญิบรีลอะลัยฮิสสลามมาพาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปเห็นการถูกลงโทษของของคนที่กระทำความผิดบางชนิดเป็นการเฉพาะเช่นคนที่ทำซินาคนที่กินดอกเบี้ย คนที่นอนหลับเลยไม่ลุกขึ้นมาละหมาดฟัรดูคนที่จำอัลกุรอานและไม่ปฏิบัติตามใช่ไหมครับคนที่โกหกนะครับและอื่นๆอีกมากมายที่ท่านรอซูลได้เห็นซึ่งการถูกลงโทษในขณะที่อยู่ในหลุมฝังศพด้วยกับไฟนั้นมีหลักฐานในอัลกุรอานซึ่งอัลลอฮฺตะอาลาบอกไว้บอกว่าอันนารุยุอรดูนะอะลัยฮากุดูวันวะอาชียานะครับอัลลอฮฺบอกว่าไฟนรกจะแผดเผามายังยังเขาในอายะนี้หมายถึงใครพี่น้องหมายถึงฟิรอูนนะครับและบรรดาผู้ที่ปฏิเสธและบรรดาผู้ที่กระทำในสิ่งที่สมควรแก่การถูกลงโทษในกับไฟนรกอัลลอฮฺตะอาลาบอกไฟนรกจะแผดเผามาโดนฟิรอูนทั้งตอนเช้าและตอนเย็นใช่ไหมครับนี่คือเมื่อไหร่นี่คืออัลลัมบารซัคนี่คือหลังความตายทั้งทั้งที่ฟิรอูนตายตรงไหน ตายในในทะเลใช่ไหมครับแล้วเขาเอามาทำเป็นมัมมี่ใช่ไหมครับถามว่าฟิรอูนถูกฝังในดินไหมไม่ได้ถูกฝังในดินใช่ไหมครับแต่ถูกเก็บไว้แต่การลงโทษก็ถูกกับเขาถูกไฟนรกด้วยใช่ไหมครับแต่อัลลอฮ์บอกว่าวะเยามันกิวะเยามะตะกูมุสซาอะตุอุดคิลูอาลฟิรเอาอะชัดดัลอาซาบแต่เมื่อถึงวันกิยามะห์เราจะให้ฟิรอูนและก็พวกพวกของเขาเนี่ยพวกพ้องของเขาเนี่ยได้รับการลงโทษในไฟนรกซึ่งเป็นการลงโทษที่รุนแรงและเจ็บแสบยิ่งกว่าครั้งที่เขาเคยถูกทรมานในขณะที่อยู่ในอาลัมบารซัคนะครับ ส่วนคำพูดที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวะฟิตนะติลมะฮยาวัลมะมาตให้พ้นจากฟิตนะห์ที่ ขณะที่มีชีวิตอยู่และฟิตนะห์ตอนที่ตายหมายถึงอะไรพี่น้องฟิตนะห์ตอนที่มีชีวิตอยู่คือบททดสอบทั้งหมดที่เราได้รับเป็นบททดสอบเป็นบาลาเป็นการลงโทษทั้งหมดขออัลเลาะห์ตะอาลาปกป้องให้เราพ้นจากบททดสอบและฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นทั้งในการใช้ชีวิตในดุนยาทั้งในศาสนาและเรื่องอื่นๆส่วนมามาตหมายถึงอะไรหมายถึงตอนขณะที่กำลังจะตาย ใช่ไหมครับเพราะเวลาที่เราจะตายเนี่ยเราไม่รู้เนี่ยเราจะได้รับบททดสอบแบบไหนใช่ไหมครับอาจจะได้รับบททดสอบด้วยกับความเจ็บปวดอาจจะได้รับบททดสอบด้วยกับความทุกข์ทรมานใช่ไหมครับอาจจะได้รับบททดสอบด้วยกับการที่ชัยฏอนมาล่อลวงขณะตอนที่จะตายเหมือนท่านอิหม่ามอะห์มัดรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาตอนที่ลูกศิษย์ บอกท่านอิหม่ามอะห์มัดให้กล่าวว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ยใช่ไหมครับท่านอิหม่ามอะห์มัดกล่าวอะไรพี่น้องลาบะลาบะยังยังก่อนยังก่อนทำไมล่ะตอนนั้นน่ะพอหลังจากนั้นท่านอิหม่ามอะห์มัดรู้สึกตัวก็บอกกับลูกศิษย์บอกว่าเมื่อครู่เนี่ยชัยฏอนมาล่อลวงท่านใช่ไหมครับฉะนั้นท่านรอซูลสอนให้เราขอความคุ้มครองให้พ้นจากฟิตนะห์เวลาที่จะตายด้วยใช่ไหมครับและยังมีความหมายรวมไปถึงอะไรหลังความตายก็คือในหลุมฝังศพและขณะที่มาลาอิกะฮ์ทั้งสองท่านมาสอบสวนเราในหลุมฝังศพที่เรียกว่าฟิตนะตุลกอบรก็คือการถูกสอบสวนในหลุมฝังศพนั่นเองนะครับส่วนฟิตนะติลมาซีฮิดดัจญาลคืออะไรพี่น้องฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นจากดัจญาลเพราะดัจญาลนั้นเป็นฟิตนะห์ที่ใหญ่หลวงที่สุดและอันตรายที่สุดและรุนแรงที่สุดที่มนุษย์โลกเนี้ย จะพบเจอใช่ไหมครับเพราะไม่มีฟิตนะห์ใดที่จะเลวร้ายไปกว่าดัจญาลพอดัจญาลจะมาพร้อมกับความสามารถที่อัลเลาะห์ตะอาลาให้เขาสามารถกระทำได้จะมาพร้อมสวรรค์จะมาพร้อมนรกนรกนะคืออะไรนรกของดัจญาลคือสวรรค์สวรรค์ของดัจญาลคือไฟนรกใช่ไหมครับฉะนั้นดัจญาลสามารถจะทำในสิ่งที่มันเกินกว่าความสามารถของมนุษย์ทำให้คนคนหนึ่งฆ่าเขาตายแล้วเรียกให้คนคนนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเรียกให้ฝนตกใช่ไหมครับฝนที่ตกอยู่ทำให้ฝนหยุดใช่ไหมครับทำให้ภูเขาธรรมดาเนี่ยกลายไปเป็นกองพะเนินเถอะเถอะเดียวกับเนื้อเดียวกับอาหารการกินทำให้ต้นหมากรากไม้เนี่ยไม่เจริญงอกงามไม่ออกดอกออกผลนั่นเป็นเป็นฟิตนะที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะทดสอบมนุษย์ในช่วงวาระสุดท้ายก่อนที่จะถึงวันกิยามะห์ฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงสอนให้เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากฟิตนะห์ที่เกิดจากดัจญาลเราไม่รู้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ทันหรือเปล่าแต่ลูกหลานของเราเหลนของเรานะครับ ที่จะตามเรามาในวันข้างหน้านั้นฉะนั้นเราจะต้องปฏิบัติและก็สอนคนในครอบครัวของเราให้ปฏิบัติสิ่งต่างๆเหล่านี้ฉะนั้นในหะดีษบทนี้สอนอะไรให้เราอีกอย่างพี่น้องสอนให้เรารู้ว่าอะกีดะห์หรือหลักความเชื่อมั่นหรือหลักศรัทธาของบรรดานบีที่ถูกส่งมาทั้งหมดเนี่ย เหมือนกันไหม เหมือนกันทั้งหมดพี่น้องจำไว้นะ อะกีดะห์หลักการศรัทธาของบรรดานบีที่อัลเลาะห์ตะอาลาส่งมาทั้งหมดเหมือนกันทั้งหมดนอกเสียจากว่าได้รับการบิดเบือนเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับแต่หากว่ายังไม่ได้รับการบิดเบือนเนี่ยบรรดานบีทั้งหมดมีความเชื่อเหมือนกันทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหลักความเชื่อที่เกี่ยวกับอัลเลาะห์ตะอาลาใช่ไหมครับอัลเลาะห์ตะอาลาอยู่ที่ไหนอยู่เบื้องบนอยู่เหนือมัคลุกทั้งหมดบรรดานบีเชื่อแบบนี้ไหมเชื่อใช่ไหมครับเดี๋ยวอธิบายเดี๋ยวยาวฉะนั้นนบีทุกท่านจะมีความเชื่อเหมือนกันความเชื่อเรื่องอะไรเรื่องของบรรดาหลักการศรัทธาต่อบรรดารอซูลหลักการศรัทธาต่อวันสิ้นโลกต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ต่อบรรดาคัมภีร์บรรดานบีทั้งหมดมีความเชื่อเหมือนกันทั้งหมดเลยฉะนั้นเช่นเดียวกันในเรื่องของการถูกลงโทษในหลุมฝังศพก็เป็นส่วนหนึ่งของการอีมานต่อวันสิ้นโลกฉะนั้นเห็นไหมพี่น้องคนยิวน่ะผู้หญิงสองคนน่ะอยู่ในไหนอ่ะบันิอิสรออีลใช่ไหมครับบันิอิสรออีลน่ะอยู่ในสมัยนบีอะไรล่ะท่านนบีมูซาท่านนบีอีซา ใช่ไหมครับแสดงว่าพวกเขายังมีความเชื่อว่าคนที่ถูกฝังในหลุมฝังศพเนี่ยจะต้องได้รับการถูกลงโทษเมื่อฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์แสดงว่าหลักความเชื่อของเขาเนี่ยตรงกับเราไหมตรงกันแสดงว่าความเชื่อนั้นจะไม่ได้ถูกบิดเบือนนะครับส่วนหลักการปฏิบัติเหมือนกันไหมพื้นฐานของหลักการปฏิบัติเหมือนกันมีแต่ลักษณะหรือรายละเอียดปลีกย่อยที่แตกต่างกันถือศีลอดมีไหมมีการละหมาดมีไหมมีใช่ไหมครับแต่การปฏิบัติและรูปแบบและรายละเอียดเท่านั้นแหละที่แตกต่างกันฮัจญ์มีไหมฮัจญ์ก็มีเหมือนกันนะครับ ประการถัดมา ในหะดีษบอกให้เรารู้ว่าการถูกลงโทษในหลุมฝังศพนั้นไม่ได้หมายความเฉพาะเจาะจงเฉพาะคนที่ถูกฝังในดินเท่านั้นแต่หมายถึงคนที่ตายไปแล้วทั้งหมดไม่ว่าเขาจะถูกฝังอยู่ในดินจะถูกฝังอยู่ในทรายหรือเขาไม่ถูกฝังใช่ไหมครับตายแล้วเอาจับไปลอยทะเลหรือถูกเผาหรือถูกสัตว์ดุร้ายกินใช่ไหมครับเมื่อตายแล้วพวกเขาจะได้รับการสอบสวนทั้งหมดพวกเขาจะถูกลงโทษทั้งหมดหากว่าฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเขาจะได้รับการตอบแทนความดีทั้งหมดเพราะนั่นคือโลกอาลัมบารซัคเป็นโลกแห่งความเร้นลับไม่ใช่โลกเหมือนในดุนยานี้แล้วนะครับประการถัดมาในหะดีษท่านรอซูลบอกให้พวกเรารู้ว่าทุกๆสรรพสิ่งจะได้ยินเสียงกรีดร้องหรือเสียงของการถูกทรมานของคนที่ถูกลงโทษในหลุมฝังศพนะครับบรรดาสัตว์ทั้งหมดได้ยินนอกจากใครพี่น้องสองสิ่งมนุษย์กับยินเท่านั้นที่ไม่ได้ยินทำไมพี่น้องท่านรอซูลบอกหากว่าได้ยินเนี่ยหูแตกแน่พอกรีดร้องดังสองท่านรอซูลบอกจะต้องเป็นลมสลบแน่นอนสามจนกระทั่งถึงบางทีเนี่ยถึงเป็นเป็นอาการเป็นบ้าด้วยความกลัวหลอนนะครับคนกรีดร้องพี่น้องใช่ไหมครับเราได้ยินเสียงแมวร้องกลางคืนเนี่ยเราบางทีตกใจแมวที่ไหนมาร้องใช่ไหมตกใจเนี่ยพี่น้องคิดว่าเสียงคนกรีดร้องเนี่ยอันนี้มาจากการถูกทรมานเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่โหยหวนมันจะไม่เจ็บปวดหัวใจหรืออีกประการนึงท่านรอซูลบอกพวกท่านจะไม่จะไม่สามารถไปฝังคนตายใช่ไหมเวลาไปฝังคนตายนะครับมีคนถูกลงโทษอยู่เนี่ยจะได้ยินแต่เสียงกรีดร้องเสียงถูกทรมานใช่ไหมครับแล้วเราจะมีหน้าตรงไหนมีกำลังตรงไหนที่จะไปฝังคนตายใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาปกปิดไม่ให้เราได้ยินเสียงกรีดร้องฉะนั้นแต่สัตว์ทั้งหมดเนี่ยพวกเขาได้ยินนะครับ ประการหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีบทบัญญัติให้เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากสี่ประการที่ถูกกล่าวมานี้และในหะดีษบทข้างต้นยังมีอีกสองอย่างนั่นก็คือเรื่องของอะไรเรื่องของความผิดและการเป็นหนี้นะครับซึ่งมีหะดีษอีกบทหนึ่งที่ท่านรอซูลบอกว่าอิซาตะชะฮะดะอะฮะดุกุมฟัลยัสตะอิซบิลลาฮิมินอัรบะท่านรอซูลบอกเมื่อพวกท่านอ่านตะชะฮุดหมายถึงอะไรตะชะฮุดสุดท้ายก่อนให้สลามนะครับท่านรอซูลบอกว่าจงขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากสี่ประการต่อไปนี้อัลลอฮุมะอินนีอะอูซุบิกะมินอาซาบิญะฮันนัมขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากการถูกลงโทษในไฟนรกญะฮันนัมวะมินอาซาบิลกับรีให้พ้นจากการถูกลงโทษในหลุมฝังศพวะมินฟิตนะติลมะฮยาวัลมะมาตให้พ้นจากการพ้นจากฟิตนะห์ในขณะที่มีชีวิตอยู่และตอนที่เรากำลังจะตายหรือหลังตายไปแล้ว วะมินฟิตนะตินมาซีฮิดดัจญาลและให้พ้นจากฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นจากดัจญาลฉะนั้นตรงนี้แหละคือสิ่งที่ท่านรอซูลสอนให้เราขอดุอาตามบทหัวข้อบอกว่าดุอาในละหมาดแต่ในละหมาดที่นี้หมายถึงตอนไหนพี่น้องก่อนที่เราจะให้สลามฉะนั้นเวลาที่เราอ่านตะฮิยาตจบแล้วศอลาวาตจบแล้วให้เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้พ้นจากสี่ประการนี้และขอในสิ่งที่เราอยากจะได้นะครับทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ก่อนที่เราจะให้สลามนั่นเองนะครับและเป็นจุดที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะขอดุอาอย่างมากนะครับในขณะละหมาดนั่นก็คือก่อนการให้สลามสองตอนไหนพี่น้องตอนขณะสุญูดนั่นเองนะครับฉะนั้นนี่คือแบบอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนพวกเราเป็นซุนนะห์ให้เราขอดุอาก่อนให้สลามแต่บรรดาอุลามะบางท่านบอกว่าเป็นวาญิบเพราะท่านรอซูลใช้คำบอกว่าฟัลยัสตะอิซบิลลาห์พวกท่านจงขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์นะครับแต่ที่ถูกต้องแล้วนั้นเป็นมุสตะฮับบะห์นะครับคือสิ่งที่เราทุกคนจะต้องขอนะครับส่งเสริมให้เราขอนะครับก่อนที่เราจะให้สลามนั่นเองศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน